สถานีประชาธิปไตย ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตย ขอเสนอ Breaking News ประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม อนุทินลั่นต้องทนเอา เดี๋ยวไดโนเสาร์ก็ไปเอง ไม่มีใครทำอะไรได้ หลังโดนดราม่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ กับพรรคภูมิใจไทย ทัวร์ลงซะเละเทะ หลังเมื่อวานนี้บอกว่าพรรคภูมิใจไทยจะยึดมติ ตามหลักการความต้องการของประชาชนในการลงมติวาระสาม แต่วันนี้บอกว่าต้องทนเอา ไดโนเสาร์ไม่มีใครทำอะไรได้ เดี๋ยวเขาก็ไปเอง จากกรณีเมื่อวานนี้สสพรรคร่วมรัฐบาลจับมือ สองร้อยห้าสิบ สว คว่ำการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ฉบับชงเองยื่นเองคว่ำเอง หอหีบสระเอี้ย ทำเองไม่เกรงใจใคร พรรคภูมิใจไทยไม่ได้ walk out แต่เดินตามกันออกมาเอง <laughs> โอ้ เหลือเชื่อทำไมหน้าด้านอะไรได้แบบนี้ เป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราว กันทีเดียวกับวันนี้ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา หลังนายอนุทินชาญวีรกุล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เขาได้ก่อวีรกรรม ให้สัมภาษณ์เรื่องราวของบทบาทเมื่อวานนี้ว่า วันนี้ต้องทนเอาเดี๋ยวไดโนเสาร์ก็ไปเอง เราไปย้อนรอยดูนิดนึงว่าเมื่อวานนี้อนุทินชาญวีรกุลได้พูดอะไรไว้บ้าง ไทยรัฐออนไลน์เสนอเมื่อวานนี้ว่าอนุทินยันทิศทางลงมติร่างรัฐธรรมนูญวาระสามของพรรคภูมิใจไทย ยึดความต้องการของประชาชนเป็นหลักไม่หวั่นพรรคพลังประชารัฐจะงดออกเสียง อ้างรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องของปัจเจกพรรค เรื่องของพรรคของใครของมัน รัฐบาลไม่เกี่ยว เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม วงเล็บเมื่อวานนี้ช่วงเช้า แปดนาฬิกาที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจให้สัมภาษณ์ถึงจุดยืนในการลงมติร่างรัฐธรรมนูญในวาระสามว่า เอ่อขณะนี้พรรคกำลังมีการประชุมอยู่ที่รัฐสภา ผมมางานอาสาสมัครอสมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเข้าร่วมประชุมด้วยที่รัฐสภา ขณะนี้ให้นายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคกำลังประชุมรูปพรรคอยู่นะครับ ผู้สื่อข่าวถามว่าแนวโน้มเป็นไปตามที่ฝ่ายกฎหมายของสภาออกมาให้ความเห็นหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่า ทุกอย่างเป็นไปตามความต้องการของประชาชน ส่วนที่พรรคพลังประชารัฐจะออกเสียงในการลงมติร่างวาระสามนั้น เอ่อ เป็นเรื่องของพรรคพลังประชารัฐเป็นความเห็นของแต่ละพรรค แต่พรรคภูมิใจไทยเราก็ดูแลในส่วนของเจตนารมณ์พรรคภูมิใจไทย เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าผลสรุปจะเป็นในทิศทางเดียวกันหรือไม่อย่างไร นายอนุทินกล่าวว่า เอ่อ เป็นเรื่องของปัจเจกพรรคนะครับ พรรคใครพรรคมัน แต่สรุปก็คือเราจะยึดความต้องการของประชาชน หลังจากนั้นมีคนเห็นนั่งอยู่เดียวดายเงียบๆกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่โรงอาหารกระทรวงสาธารณสุข แบบไม่ใช่ใช้ความคิดนะว่าพรรคภูมิใจไทยจะถอนตัวจากรัฐบาลหรือเปล่า <laughs> ฝันไปก่อนเถอะ เพราะยังไงภูมิใจไทยต้องอดทนต่อไป แต่จุดยืนแก้รัฐธรรมนูญไม่เปลี่ยน หลังเมื่อวานนี้สสภูมิใจไทย walk out เพราะหิว หิวข้าวเลยเดินออกมากินก๋วยเตี๋ยวกันแบบนี้หรือเปล่าวะฮะอนุทินหนูชาญวีรกุล มาวันนี้ อนุทินมาบอกว่าต้องทนเอาไดโนเสาร์ไม่มีใครทำลายเขาได้ เดี๋ยวมันก็ไปเอง วาสนานานุ่วมได้โพสต์เมื่อ สี่สิบห้า นาทีที่แล้วว่า อนุทินแสบ เทียบ สองร้อยห้าสิบ สวเป็นไดโนเสาร์ ห้าปีเดี๋ยวมันก็ไปเองทนเอา ชี้ไม่มีใครทำลายเขาได้ ย้ำจุดยืนพรรคภูมิใจไทย แก้รัฐธรรมนูญแต่ต้องทำตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าโหวตไปหวั่นโดนยุบพรรค สสจึงเดินออกไม่ใช่ walk out ยันไม่ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล แยกบทบาทในสภากับฝ่ายบริหารร่วมรัฐบาล ยันนักการเมืองต้องพร้อมรับการยุบสภา นายอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวต่อว่า ในส่วนการปรับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันพรรคภูมิใจไทยเห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีบทบัญญัติในการปราบปรามการทุจริตที่รุนแรง ใครที่คิดจะคดโกงบ้านเมืองไม่สามารถทำได้ง่ายๆ หรือถ้าทำแล้วต้องเจอผลกรรมอย่างแสนสาหัสนอกจากไม่แก้ตรงนี้แล้วควรทำให้แน่นกว่าเดิมด้วยซ้ำ มีการบังคับใช้โดยเร็วให้เห็นเห็นกันไปเลยว่าใครทำชั่วทำไม่ดีต่อชาติบ้านเมืองจะได้รับผลกรรมทันทีในส่วนที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเช่นสมาชิกสวสองร้อยห้าสิบคนนั้นถามตรงๆผมก็บอกว่าไม่เห็นด้วยแต่ผมก็ทนเอา อย่างมากอีกห้าปีก็หมด ก็หมดแล้วมันไม่ได้เป็นปัญหาเราอย่าไปชักใบให้เรือเสีย ไดโนเสาร์เดี๋ยวมันก็ไปเองไม่มีใครทำลายเขาได้ส่วนใครล่ะไดโนเสาร์ผมไม่รู้หนูไม่รู้นะ โอ้ยไอเสียหนู บอกว่าการทุจริตคอร์รัปชันใครคดโกงบ้านเมือง มึงเหลียวมองหันหน้าไปดูหน่อยดิอีเอ ลุกป่าพันแปดร้อยไร่ปลูกเล้าไก่ทำฟาร์มจระเข้ทำบ่อจระเข้วันนี้ยังเข้าสภากูเห็นแล้วทุเรศทุลังจริงๆหรือถ้ามากกว่านั้นไอคนที่ทำให้ชื่อเสียงบ้านเมืองย่อยยับอับปางเป็นนักโทษที่ออสเตรเลียวันนี้ยังมานั่งเป็นรัฐมนตรีมึงจะว่ายังไงวะไอ้หนู ตุย เอาไปดูกันมันพูดไว้ยังไงบักหนูคนนี้อนุทินชาญวีรกุลไปฟังกันนาทีเศษๆครับ
ภูมิใจไทยเห็นว่าสมควรแก้ ในเรื่องของหมวดพระมหากษัตริย์ไม่ต้องพูด ในเรื่องของ ทุจริตคอร์รัปชันพรรคภูมิใจไทยเห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มี บทบัญญัติที่รุนแรงที่ทำให้คนที่คิดจะคดโกงบ้านเมือง ไม่สามารถทำได้ง่ายๆหรือถ้าทำไปแล้วก็จะเจอผลกรรมอย่างแสนสาหัสอย่างนี้ควรแก้ไหม นอกจากไม่แก้แล้วควรจะทำให้มัน แน่นยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำให้มีการบังคับใช้ได้เร็ว ยิ่งกว่าเดิมให้เห็นเห็นกันไปเลยใครทำชั่วทำไม่ดีต่อบ้านเมืองก็ให้เห็น ได้รับผลกรรมทันทีอันเนี้ยพรรคภูมิใจไทยเห็นด้วยอยู่แล้ว แต่เรื่องอื่นที่มันดูแล้วไม่ค่อยเป็นประชาธิปไตยเท่าไหร่ เรื่องสว เรื่องอะไรพวกนี้สองร้อยห้าสิบคนอะไรเนี้ยอันนี้ถามตรงๆถ้าทำผมผมก็ไม่เห็นด้วย ใช่ไหมแต่ผมก็ทนเอาก็อย่างมากก็ ห้าปีบทเฉพาะกาลจบก็หมด ใช่ไหมมันไม่ใช่เป็นปัญหา แล้วเราจะไปชักใบให้เรือเสียทำไม ไดโนเสาร์มันก็ไปเอง ไม่มีใครไปทำลายเขาได้
ไข่ไดโนเสาร์
ไม่รู้ไปไปแล้วนายกไป
แล้วเรื่องคุยวันนี้ก็คือ
อ้าวหลังจากต้องทนฟังแล้วเรื่องราวนี้ ที่มันไปกินก๋วยเตี๋ยว มีคนบอกว่า แดกหาเส้นอะไรเข้าไปล่ะ จุดยืนไม่เปลี่ยนพ่อมึงไอ้ควาย อยากแตกส้นตีนประชาชนไหม ฮะ โอ้กระร่อนจริงๆสงสัยได้วิชามาจากพี่ห้อยร้อยยี่แน่ๆ เออเหรอเกลียดมันจริงๆไอ้คนคนนี้ วันนี้ประชาชนชาวไทยต้องมีบทเรียน หลังจากเราเจอนักการเมืองที่เมื่อวานบอกว่ายึดความต้องการของประชาชน ประชาชนออกมาบนท้องถนนเรียกร้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นับแสนคน ประชุมมีการประชุมมีการชุมนุมหลายสิบครั้ง จนนำไปสู่การต้องยกร่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าสภา แต่แล้ววันนี้มาพลิกลิ้นบอกว่าต้องทนเอาไม่มีใครทำอะไรเขาได้ ห่วงเก้าอี้ตัวเองมากขนาดนั้นเชียวหรือหรือมันทำมาหากินได้ อย่าลืมว่าศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคของมึงไอ้หนู ได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจน้อยที่สุดเพราะไม่สามารถชี้แจงได้หลายเรื่องหลายราว จนกระทั่งพลังประชารัฐกลุ่มดาวฤกษ์ก็ยังโหวตไม่รับรองไม่ลงมติไว้วางใจ เรื่องแบบนี้มึงจะบอกอีกแล้วว่าทุจริตคอร์รัปชันไม่มี โอ้ยทุเรศทุลังจริงๆวันนี้ประเทศไทยมาถึงจุดที่ ประชาชนคนไทยต้องเหลียวมองต้องคิดดู ว่า อนาคตของประเทศไทย เราจะปล่อยให้คนรุ่นไดโนเสาร์กับพวกมนุษย์ที่ อยู่กินหากินกับเหลือบไหลมือไดโนเสาร์ทำตัวเองเป็นเสมือนเหลือบไหลเกาะกินกับไดโนเสาร์ แบบนี้ ไดโนเสาร์มันกินทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้ตระกูลปรสิตเป็นไดโนเสาร์ตัวยักษ์ร่วมกับไดโนเสาร์ตัวน้อยๆ กินทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศไทยกินรวบทุกอย่าง กินไม่เว้นแม้กระทั่งวัคซีนแอสตราเซเนกา วันนี้จะเอางบประมาณประชาชนมาซื้อวัคซีนที่ ตระกูลปรสิตเป็นเจ้าของ ทั้งที่วัคซีนตัวนี้สิบห้าประเทศในยุโรปเขาไม่ใช้กันแล้วเพราะมันเป็นลิ่มเลือดอันตรายถึงชีวิต แบบนี้จะพูดว่ายังไงในเมื่อมึงดูแลกระทรวงสาธารณสุขฮะอนุทินชาญวีรกุล หรือประชาชนคนไทยมันเป็นแค่ทาสแค่ไพร่ชีวิตไม่มีคุณค่า สิ่งสำคัญคือต้องทำให้สยามไบโอไซน์ไม่ขาดทุน หรือการผูกขาดวัคซีนผลิตยี่ห้อนี้ก็ฉีดยี่ห้อนี้ ส่วนใครจะตายใครจะเป็นไม่สนสี่สนแปดอะไรแบบนั้นหรือ วันนี้เหลียวมองดูทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศนี้ล้วนถูกผูกขาดโดยพวกไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ซึ่งกินทุกสิ่งทุกอย่างเพราะตัวมันยักษ์ตัวมันใหญ่กินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่ม ไดโนเสาร์ตัวพ่อ มันก็แต่งตั้งบรรดาไดโนเสาร์ตัวเมียไม่เว้นแต่ละวันเมื่อวานก็แต่งตั้งเพิ่มอีก ใช้งบประมาณภาษีประชาชนไปตั้งเงินเดือนให้กินบำเหน็จบำนาญชั่วลูกชั่วหลานเพียงเพราะ มันมีอาการเป็นสัตว์ในบางวันบางคืน เอาไดโนเสาร์ตัวเมียเหล่านั้นมาบำบัดความใคร่แล้วก็ใช้งบประมาณภาษีประชาชน ทำแบบนี้ไม่ต้องเกรงอะไรไม่ต้องอับไม่ต้องอายกัน แล้วแบบนี้ยังจะให้คนเหล่านี้บริหารประเทศนี้อย่างนั้นหรือ วันนี้ประชาชนคนไทยต้องเลือกว่าจะอยู่อย่างทาสอย่างไพร่ มีหน้าที่แค่ทำงานเสียภาษีทำงานเสียภาษีทำงานเสียภาษี แล้วก็รอวันหมดลมหายใจอนาคตไม่ต้องถามหาเพราะอยู่ประเทศนี้ไม่มีอนาคต วันนี้ในเมื่อวัคซีนยังไม่ได้ฉีด เพราะฉะนั้นวัคซีนพาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศท่านก็ไม่มี จะฉีดตัวที่ปลอดภัยแก่ชีวิตและเห็นว่าสมควรจะฉีดก็ฉีดไม่ได้เพราะเขาไม่อนุญาตให้ฉีด ไม่ให้นำเข้ามาฉีด จะบินไปต่างประเทศก็บินไม่ได้เพราะไม่มีวัคซีนพาส นี่แหละชีวิตคนไทยไม่ว่าคุณจะมีเงินหรือไม่มีเงินชีวิตคุณถูกลิขิตโดยพวกตระกูลไดโนเสาร์ปรสิตเหล่านี้ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นดังนั้นถ้าไม่สู้ก็อยู่อย่างทาส และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ อนุทินลั่นต้องทนเอาเดี๋ยวไดโนเสาร์ก็ไปเอง ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง รวมถึงการกระจายข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยไปยังรากหญ้าชุมชนตามต่างจังหวัด เพราะนี่คือทางต่อสู้ด้านข้อมูลข่าวสารของประชาชนชาวไทย และเนื่องจากคลิปนี้ของช่องข่าวแห่งนี้ช่องข่าวนี้ได้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่งกรุณากดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ และกรุณาเปลี่ยน location ในช่อง YouTube ให้เป็นประเทศอื่นๆทำได้โดยกดปุ่มสีส้มเปิดหน้า YouTube กดที่วงกลมสีส้ม เลื่อนค่าไปที่ตั้งค่าตามลูกศรกดคำว่า General หลังจากนั้นเข้าไปหาคำว่าที่ตั้งประเทศแล้วกดตามลูกศรเลือกประเทศที่ท่านพอใจออสเตรเลียนิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือฝรั่งเศส ถ้าท่านชอบเล่นกิโยตินตัดคอใครทิ้งก็เลือกฝรั่งเศสนะครับ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน location ประเทศหากพบว่าช่องข่าวนี้เข้าไปแล้วเป็นหน้าว่างเปล่า ไม่พบ หนึ่งพันแปดร้อย คลิปของช่องข่าวนี้ วิธีการง่ายที่สุดคือ แฮชแท็ก เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด หรือ แฮชแท็ก เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ เพียงเท่านี้ คลิปล่าสุดมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ คลิปจะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับชมรับฟังกัน และท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการ หนึ่ง กดสติ๊กเกอร์ที่มุมด้านล่างขวา เวลามี ไลฟ์พรีเมียร์ทุกๆค่ำคืนนะครับ วิธีการที่สอง สมัครเป็นสมาชิกรายเดือนด้วยการกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอย เริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอ ทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
ต้องร่วมมือร่วมใจ กลับไปบอกพรรคพวกเพื่อนฝูง ว่าวันนี้ประเทศไทยเราอยู่กันแบบไหน ขณะที่ เยาวชนคนหนุ่มคนสาวออกมาเรียกร้อง ยอมเสียสละชีวิตยอมเสียสละอิสรภาพยอมทุกอย่าง วันนี้เพนกวินประกาศอดอาหารพร้อมสละชีพ เพื่อนของเราหลายสิบคนเสียสละอิสรภาพอยู่ในเรือนจำเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อวัตถุประสงค์ต้องการชีวิตที่ดีกว่านี้ให้กับคนทุกคนในประเทศนี้แล้ววันนี้สิ่งที่เขาได้รับคืออะไร นักการเมืองตระบัดสัตย์เมื่อวานพูดอย่างวันนี้พูดอย่าง วันนี้เราอยู่ในสังคมแบบนี้แล้วเรายังจะทนกันอีกหรือ อย่าลืมนึกถึงคนที่วันนี้ไร้อิสรภาพอยู่ในเรือนจำเพราะต้องการให้ทุกคนในประเทศนี้ มีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะมันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือเราเลือกที่จะสู้หรือจะยอม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าท่านใดที่สู้ต่อนะผมก็
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
เอ่อจะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิตมันต้องแลกด้วยอิสรภาพมันต้องแลกด้วยอะไรก็ได้มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากันยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม
อยากจะมีเวลา
ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยและจะโดนแบบนี้นะครับผมคิดว่า
ให้ได้ค้นหา ตัวตน
ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลยเราจะไม่มีตัวตน
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับสิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถึงจะมีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้วทุกคนออกมาเรียกร้องแล้วมันยังไม่พอครับทุกคนต้องออกมาอีกนะครับไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจ เพื่อนมนุษย์นะครับก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลา
ออกมาเดินเพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับต่อต้านเพื่อบอกว่า
ให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอ
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเป็นเครื่องมือนะครับ
ง อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากให้ ของคน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ